นี่
แต่ว่าสามเหลี่ยมมรกตเขาว่ามันเป็นหนน้ำเป็นบ่อทางน้ำเยินมันเป็นน้ำคือมรกต
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมจริงๆที่ ทำงานในฐานะนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นแล้วก็
ว่า ค่ะ
อืมอืม
ป้าไป
สิ่งแรกที่ได้
น้องพาไปโดนละ 10 กว่าปีละ
จริงๆก็คือว่า คือสาเหตุของการเคลื่อนย้ายของประชากรในสมัยโบราณเนี่ยโอเคไม่ถึงกับสมัยโบราณมากแต่ว่าสมัยก่อนสมัยใหม่ถ้าถามว่าสมัยใหม่ของอีสานเริ่มที่ไหนก็ต้องบอกว่าเริ่มที่จอมพลสฤษดิ์ประมาณ 2,500 เพราะฉะนั้นการเดินทางของคนช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ย สาเหตุมีหลายอย่างแน่นอนเช่นการค้า สงครามแล้วก็ การ เดินทางเพื่อโยกย้ายครอบครัวไปอยู่กับสามีภรรยาแต่ว่าในกรณีของครอบครัวของคุณยิ่งเนี่ยท่านเดินทางด้วยเหตุผลทางเรื่องการทำมาหากินก็คือการยกครัวทั้งหมดเลยเมื่อพ่อแม่ตายเมื่อคุณยิ่งกับ
ใช่ อืม
ภรรยาเสียชีวิตลูกๆก็อพยพมาอยู่ที่อื่น
เพื่อหาที่อื่นที่มันดูอุดมสมบูรณ์กว่าไม่แร้นแค้นเท่า
ที่ ใช่คือแต่นี่เหตุผลที่ลูกๆของบรรดาลูกๆหรือหลานๆของคุณยิ่งให้ก็คือว่าที่อื่นนั้นมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าซึ่งในความเป็นจริงแล้ว สมบูรณ์มากกว่ามีหลายที่แต่ทำไมถึงมาไกล
อืม
ขนาดนี้นี่เป็นคำถามที่ต้องนั่นต่อไป
อืม
อันที่สองก็คือว่าสิ่งที่เราได้ก็คือว่า เรา มีความมั่นใจค่อนข้างสูงว่า เรื่องของขุนยิ่งพยัคฆภูมิเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงรัชกาลที่ 5ต่อรัชกาลที่ 6 เพราะว่าผมลองคำนวณอายุของคุณพ่อหวยดูเนี่ยท่านเกิดในปีพ.ศ. 2459 60 หรือ 61 เนี่ยถ้าตามที่คุณแม่
บุญโฮม
พูดไว้ คุณแม่บุญโฮมพูดไว้
ซึ่งเป็นลูกของ
ใช่
พ่อหวย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าคือรัชกาลที่
อือฮึ
5 ท่านสิ้นพระชนม์ในปี 2453 ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาเนี่ย ก็เป็นรัชกาลที่ 6 แต่นี้นั่นหมายความว่าจริงๆขุนที่ตั้งครั้งนี้อาจจะเป็นไปได้ในสมัยรัชกาลที่ 5 ตอนที่พระองค์เนี่ย ให้ กรมพระยาดำรงซึ่งตอนนั้นดูแลกระทรวงมหาดไทยเนี่ย เขาเรียกว่านะเสด็จประพาส ในเขตอีสานเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่พระองค์ก็คืออาจจะให้เจ้าเมืองซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นเจ้าเมืองเหล่าเสือโก้กเนี่ย เป็นขุน
อันที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งเพราะว่าอาจารย์สามิตรใช้คำว่าเจ้าเมืองได้ยินสองสามครั้งแม้แต่ว่าใน ระดับตำบลหมู่บ้านเนี่ยเราก็ใช้คำว่าเจ้าเมืองอยู่ครับผมเข้าใจว่า
คือถ้าสมมุติว่าในสมัยนั้นเนี่ย มันมีเขาเรียกว่ามีลำดับการปกครองเนาะอย่างเช่นคือเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยศรี เนี่ยเดิมก็คือยุคว่าเป็นประเทศราชคือเป็น
อ๋อเป็นประเทศสลาดหนึ่งอ๋อเพราะนั้นในแต่ละหน่วยนั้นก็เป็นเมืองด้วยอ๋อ
ประเทศราชเป็นประเทศ ก็จะเป็นเมืองใช่แน่นอน ทีนี้เจ้าเมืองรุ่นแรกๆเนี่ยก็ถือว่าท่านเป็น จะเรียกว่าเป็นกษัตริย์ก็ได้
ครับครับอ๋อ
เป็นเจ้าเมือง
อืม
เราอาจจะมองว่าประเทศคำว่าประเทศราชในความหมายของพวกเราเมืองคำว่าเมืองขึ้นหรือเมืองออกในภาษาของสุโขทัยเนี่ย มันดูต่ำต้อยแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ความเป็นประเทศราชเนี่ย คือนั่งถ้าลำดับนั่งที่นั่งเนี่ยก็รองจากพระราชาที่กรุงเทพเลย
โอเคครับ
ไม่ใช่นั่งกับมหา เสนาบดีคือนั่งบนตักเพราะฉะนั้น
อ๋อครับ
ในสมัยที่5เนี่ยถ้าเราไปดูตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจริงๆตั้งแต่พระเจ้ากรุงธนมาที่มีการผนวกดินแดนแถบนี้เข้าไปอยู่ กับกรุงเทพแล้วเนี่ยก็มาถึงจนถึงรัชกาลที่5เนี่ยเราจะเห็นว่า เมื่อมีการ เขาเรียกว่าช่วยให้เมืองนั้นกลายเป็นประเทศขึ้นมาได้เนี่ย ก็จะ เขาเรียกว่าพระราชทานเครื่องยศทั้งหลายให้เต็มไปหมดเลยถ้าไปดูรายการจะเห็นว่ามีเครื่องประกอบยศของท่านเนี่ยเต็มไปหมดก็คือเครื่องประกอบยศกษัตริย์
อืม อืม
อย่างเช่นเชียงใหม่หลวงพระบางเวียงจันทร์จำปาสักแล้วก็รวมถึงอุบลราชธานีด้วย
อืมครับครับ
นะทีนี้คำถามของท่านอาจารย์ก็น่าสนใจมากว่าจริงๆในภาษาฝรั่งเศสผมก็ใช้ว่า gouverneur ก็คือผู้ปกครอง
อืม
de la ville ก็คือผู้ปกครองเมือง เหล่าเสือโก้กเองถ้าบอกว่าเป็นบ้าน จริงๆเราไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าในคำว่าขุนเนี่ย ขุน ในสมัยนั้นอาจจะในโดยปกติก็คือครองเมืองหนึ่งเมืองถ้าเทียบปัจจุบันก็คือหนึ่งอำเภอใช่ไหมฮะ
นะฮะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่เหล่าเสือโก้ก ทีนี้มันจะต้องศึกษาไปมากกว่านี้แน่นอนว่าตกลงว่าในสมัยนั้นเนี่ยมีกี่หมู่บ้านและการที่เป็นหมู่บ้านโดยปกติก็คือในสมัยที่5เนี่ยถ้ามีหมู่บ้านมี10ครอบครัวขึ้นไปเนี่ยก็จะยกเป็นบ้านขึ้นมาหนึ่งบ้านใช่ไหมฮะ
ครับครับโอเค ครับครับครับ
แต่ในสมัยการที่5ต่อรัชกาลที่6ลงมาเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าที่เหล่าเสือโก้กเนี่ยมีประชากรเท่าไหร่กันแน่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นจุดบอดไม่หรือเป็นจุดจะเรียกว่าช่องว่างที่เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางประชากรของในอีสานตั้งแต่รัชกาลที่5ลงมาซึ่งเราเริ่มทำสำมะโนประชากรครับ
ครับครับ
อันนี้ก็คือข้อที่2ที่เราเห็นว่าเราสามารถจะกำหนดอายุแล้วก็สมัยของครอบครัวของ เจ้าปู่ได้พอสมควร
ครับครับ
เนาะ
โอเคครับครับขอบคุณอาจารย์สามินว่าที่ให้ความรู้